ดูกัน
นะคะทุกคน ไปเดินวันนี้ไปเดินอีกแล้วอากาศดีดี ชมดอกไม้ค่ะ ชมหญ้า ลมแรงอากาศดี ไม่มีฝน อากาศเย็นสบาย คนโอ้ยรอปากกานี่เลยไป ไม่จังจ่ายเลย ถ่ายอย่างนั้นนั่นเคย ไม่สวยสะท้อนแสง
วิดีโอนะนี่
เอ้า ใช่ใช่ สะท้อนแสงมันไม่สวยหรอกต้องถ่ายกลับ
สัตว์
น้ำคลอง อ่ะ
เลยกันไปดู
ว้าว มามา มาเดินแล้วไม่ได้เดินอีกแล้วนี่ หลงไหลบรรยากาศวิวสวยอีกแล้ว เดินเข้ามา ดูดอกไม้ ริมทาง สวยมากเลย
แบบมาก
ดูวิวข้างหลังนะคะ สวย เห็นรถไหมเห็นไหม อ๋อ ลมลมลม ไหนไหน มาเดินแล้วมาเห็นพลัมไหน
มาดูค่ะมาดูค่ะเห็นต้นพลัมสีเหลือง
ไหน
ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะแต่ไปดูก่อน
ใช่ไหม มันใช่เหรอ มาเดินหาไหนดูต้นพลัม มีพลัมเหรอสีเหลืองเหรอ ใครบ้ารถยังนะมันถ้าคนเคยลูกสีเหลืองเด้อ ใช่เหรอ
ก็มันเหลืองมากมองจากถนนค่ะ
ไหนล่ะลูกมันล่ะ
นู่นไงนั่นไง
ไหน ใช่เหรอไหนล่ะ
นู่นไง พลัมเหลืองเห็นไหมลูกมัน
อ๋อเอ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 อ พลัมเล็กลูกพลัมเล็ก เก็บยังไงล่ะทีนี้ ต้องไปเดิน ต้องไปเดินฝั่งถนนนู่น โอ้ยตาดีจังขับรถก็ว่าเห็นต้นพลัม ไหน แน่ใจ
Yes, this one.
แน่ใจ
ไหนเดี๋ยวมา
เอามัน มันใช่พลัมไหมล่ะ ระวังเด้อไม่ใช่เด้อ
ไหนเอานี่มา
มาไปดึงเมลัง
เดี๋ยวแม่เอาหนูให้หนูเอานี่ขึ้นมาก่อนนะ
อ่ะ เอาหนึ่งสองสาม
อืม
ไปขึ้นได้ละ
ไปดูสิ
เดี๋ยวไปดู เป็นพลัมไหม
ไปดูสิว่ามันใช่ไหมใช่นี่เหมือนเหมือนพุทธ
อี แพรพลัมอีนางคือก่อนเจ
เหมือนพุทราบ้านเราเลยนะเห็นไหมเนี่ย
อ้าวมันใช่เหรอ
พลัมเหลือง
เดี๋ยวเดี๋ยวชิมดูสิ
พลัมป่าไว้กล้าชิมเหรอ
หมอถ้าถ้ามันเป็นรสชาติพลัมเดี๋ยวก็จะนี่ นี่นี่นี่หมอไม่ทำเตรเซน
นี่นี่นี่เอาลูกนี่เอาลูกนี่สวย
โอ้ยตีตาแล้ว
นี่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 นะนี่เก็บนะไหนนะเดี๋ยว
ไหน นี่ไง
นี่ไงนี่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 เห็นไหม
เอาเด็ดมาสิชิมดู เอาหันมานี่
เดี๋ยวนะ
หันกล้อง
อ่ะ
จะเมาไหมทุกคน จะว่ารสชาติก็พลัมนะแต่กล้ากินไหมล่ะ
ไม่ต้องกินหรอก
เข้าไปแล้วนะเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวอยู่นะ
ไม่ต้องกินหรอกถ่ายรูปให้ดูเฉยๆทำไมมันอุ้ยทำไมมันเต็มต้นขนาดนี้
ขึ้นข้างบนสิ
นี่เห็นไหมลูกหนึ่งเก็บนะ
เอานี่เนี่ยเอาเก็บเก็บ ทุกคนช่วยบอกหน่อย
อ้านี่บนนี้ก็เต็มเลย
มันพลัมไหมพลัมป่าไหมเนี่ยจริงๆเลยโอ้โห
นะเก็บนะ
คุณยายชิมไปแล้วนะลูกหนึ่ง
หนึ่ง
ชิมไปแล้วลูกหนึ่ง
สองโอ้ยเดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อนแม่ยืนอยู่ตรงนี้แหละ
อืม คุณยายชิมไปแล้วเด้อ
ตำรวจจะจับไหมเนี่ย
ช่วยเป็นพยานหน่อยนะ มันพลัมป่าหรอก กินได้ ลูก ลูกเหมือนพุทราเลยทุกคนดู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  โอ้โหนี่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 
โอ้ยอันนี้อันแดงนี่ไงแดงก็มีนี่เห็นไหม
นะนะเอามาเอามาชิมดูก่อนนั้นแดงไหน
นี่ไง ไหนล่ะแม่
เอามาดิอุ้ยชิมอีกแล้ว
ไม่ใช่ไหมล่ะแม่ใช่ต้นพลัมไหมเนาะ
อื อ
เออพลัมแหละเนื้อพลัมอันนี้พลัมสีแดงอ๋อนี่ไงก็ต้นเดียวกัน
แต่มันเปรี้ยว เปรี้ยวสุดๆอือหือ
ว้าย เก็บเอาอันนี้ก่อน ดูสิไหน
อืม
นี่ไง
อืมนะ อ่ะ อืม เยอะแยะ ไปฝั่งโน้นจ้ะ
ตรงนี้ก็เยอะ
เปรี้ยวเปรี้ยวกรอบอร่อยมากเลย
เหมือนพุทราบ้านเราเหรอ
อืม
มันจะขึ้นไปเก็บตรงนี้นะ
นี่นี่นี่สองลูก
อันนี้มันยังเขียวอยู่นะ
กินกับเกลือไง
พริกเกลือเหรอ
พอแล้วถ้ามันอร่อยถ้าไม่ตายพรุ่งนี้มาใหม่ถ้าไม่เมาพูดผิด พูดผิดเด้อมันเป็นพลัมนั่นแหละ แต่พลัมป่า ต้นมัน ต้นพลัม
ปะ
ปะ ข้างถนนไม่เอาเหรอ
ก็เดี๋ยวว่าวันหลังมาเก็บใหม่ไง
เออโอ้โหดูดูโอ้ยดูทุกคน
ก็ดูบนนี้เต้นนี่ไงมาตรงนี้มา
ดู ดูในรูปสิ ดูในรูปสินั่นน่ะโอ้ยนั่นน่ะ
ไหนไหนเดี๋ยวหนูให้ดูตรงนี้
มองในกล้องสิสิไอ้คน
นี่ไงก็เห็นแล้วอ่ะ ไปดูบนนี้
ฟาดเห็นไหมเต็ม
อืม
เลยพรุ่งนี้มาใหม่
ว้า
มันมาชม
ย
ฟาด
มางามแท้
พลัมค่ะทุกคนพลัม
งามแท้งามคัก
ยายกินแล้วนะสองลูกทั้งแดงทั้ง
เอายายถือไป เอายายลงไปก่อน
ทั้งเหลืองฟ้าดเหมือนลูกบักขัน
ไหนดูเอา
เนี่ย เนี่ย
ไปเอาไปลอง
เหมือนพุทรา
อ่ะ
ปะอร่อยอร่อย
ติดนะ
ระวังนะ แม่มา
เอาชุมบุกชุมบัน
สมบุกสมบัน แม่ลูกอยากกินพลัมป่า <laughs> อยากกินพลัม ป้าด ยอมใจเลยลูกสาวขับรถ มองเห็นพลัมได้ไงเนี่ยเอ้าทำไมมันเป็นหนามล่ะ
หนามมันไม่ใช่หนามเลยเออหนาม
ฮะ หนามพลัมหนาม
ก็พลัมป่าไง
เออ
อุ้ย มองไม่เห็นละ
ยอมใจเลยขับรถบนถนนมอเตอร์เวย์มองเห็นพลัมได้ไงเนี่ย ดกมากด้วยฝั่งถนน ดกดก จากเหนื่อยๆมาเห็นต้นพลัมหายเหนื่อยเลยทีนี้ โอ้ จะให้ดูทุกคน เนี่ย ช่วยบอกหน่อยมันมันรสชาติมันก็พลัมนะ
เอาออกมาลูกหนึ่ง
รสชาตินี่พลัมเลยแหละ
มันเปรี้ยว
ทั้ง โอ้โห รสชาติพลัมเลยค่ะทุกคน กรอบ
มันพลัมพลัมป่ามันจะเล็กนะ
เปรี้ยว เนาะกรอบกรอบเปรี้ยวแล้วมันเป็นพลัมป่าได้ไง โหดก
ตัวไปขึ้นอยู่ข้างทางไง
ปาติโท
นี่นะต้นมันจะเป็นแบบนี้นะจะให้ดู
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเก็บใหม่เด้อ ดูสิ ดก
ต้นมันจะมาแอบอยู่แบบนี้นั่นแหละ
ไปจิ้มพริกเกลือแล้วนี่ ได้แล้วเดี๋ยวไปดูต้นนั้นมีอีกไหม
ไป
มีไหม
เห็นแค่นี้แหละ
เหรอ
ใช่
โยมเลยตาลูกสาว
เอารอด้วย เกอ
แม่เป็นหนูลองยาไม่ให้ลูกกินเด้อแต่แม่จะกินก่อน แม่กินไปแล้วสองลูก
เดี๋ยวรอดูอาการก่อน
รอดูอาการ ถ้าอาการไม่ดีก็พาไปโรงพยาบาลด่วน แต่แต่ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นพลัมนี่แหละ
แต่ไม่ใช่พลัมปลูกเนาะ
เออแม่ก็จะกินแค่นี้แหละเอาเอาไว้พรุ่งนี้เด้ออันนั้นอย่าลอง ยังไม่มั่นใจอยู่
แต่มันสวย
อืม
ต้ มันอยู่ตรงไหนเนาะต้นหนึ่งตรงนี้แต่ว่าอยู่ข้างหลังมันบัง
โอ้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่จะเดินลอดไปฝั่งถนน
โอ้ยเดี๋ยววันไหนไปเก็บบลูเบอร์รี่ดีกว่า
เอาให้แน่เด้ออีกสามวันแม่ก็กลับละ หาเวลา แม่จะกลับ กลับบ้านได้แล้วทุกคน กลับบ้านละ คุณยายก็กินไปสอง สองเม็ด สองลูก อันนี้อย่าเพิ่งกินเด้อ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะ bye bye จ้า bye bye เอาวิ bye bye หน่อย bye นี่ค่ะทุกคน หลังจากที่คุณยาย ไปลอง กินลูกพลัมที่มันขึ้นข้างถนน พอดีลองกินดูสองลูก แล้วไม่กล้าให้ลูกกินเพราะว่ากลัวมันไม่ใช่ แต่คุณยายก็มั่นใจว่าใช่นั่นแหละ ก็ลองกินดูแล้วมัน ก็ไม่เมา ไม่เบื่อแล้ว วันนี้ก็เลยพากันจะมาจิ้ม กินกับ พริกเกลือ แล้วก็นี่มี นี่แหละเปรี้ยวๆ มีลูกเชอรี่ด้วยค่ะอันนี้เชอรี่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่ามัน ซื้อมากินกับพริกเกลือ ไม่เอาอันสุกมากนะเอาแบบว่า กำลังเปรี้ยวหวาน มามากินกันเลยค่ะเดี๋ยวคุณยายจะกิน จะกินเชอรี่ก่อนอันนี้รู้สึกว่าเปรี้ยวมากแต่ลูกสาวเขาชอบนะของอย่างเงี้ย พลัมเปรี้ยวๆกับแอปเปิลที่เปรี้ยวๆแอปเปิลลูกเล็กอ่ะ เขาชอบ มาไม่เมาแล้วไม่เบื่อแล้ว กินได้ แล้ว เดี๋ยวคราวหน้าจะไปเก็บอีกอยู่เพราะว่ามันดกมากเลยเมื่อวานก็ขับรถผ่านก็เห็นดกอยู่นะ ยังเหลืออยู่เยอะเลย มาเลยค่ะมากินกัน
หายแล้วนะ
อืมเดี๋ยวจิ้มดูนะ มันเปรี้ยวไหม ถ้าเปรี้ยวเอาครับเอาลูกเดียวพอเด้อ
ไม่เปรี้ยว ยังไง
อือหือ
บอกแล้วว่ามันดี
อืม
เนาะ
อืม ไปเก็บอีกเออเปรี้ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยวแต่มันเปรี้ยวอร่อย
มันเปรี้ยวแต่มันไม่เปรี้ยวจี๊ดมันไม่เปรี้ยวเหมือนมะยมไม่เปรี้ยวเหมือนมะขามมันไม่เปรี้ยวเหมือนตะลิงปลิง
อืม อือหือ
เปรี้ยวแบบ
อุ้ย น้องกดก็เมงตัวแบบเจ็ดโทเสาร์อาทิตย์
เปรี้ยวแต่มัน
เสาร์อาทิตย์นี้ไปเก็บเลยไป
มันเปรี้ยว แบบ
ว้าว
เอาทำไมกลับกล้องกันนังวะ
แต่จะไงน้องโหจะไงเหม็นยังเพลนเตรีย
อืม
อืมหือ
เหมือนพุทรา
พุทราพุทรา อืม จำไว้นะต้นข้างทางไปเก็บไว้เลย ไปเก็บเลย สาธารณะ เงี้ยเงี้ยยิงตัวแบกเจอก็ได้ <laughs> แบกมุตุกเออค่ะจะง่ายเดี๋ยวเดี๋ยวมันร่วงหมดเดี๋ยวไอ้นกกินหมด
อันนี้เชอรี่
อันนี้เชอรี่แต่ว่านี่แหละ นี่ สุดยอดเหมือนเม็ดบักทัน อ๋อเหมือนลูกบักทัน เพลนเรีย พุทรา